oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
อ่ะไปดูอีกหนึ่งหนุ่มหล่อกันบ้าง คนนี้ก็ฮอตไม่แพ้กันคุณผู้ชม และเขาได้ฉายาห้างแตกมาแล้ว นี่เลยค่ะไบร์ท นรภัทร
มีท่าอะไรอีก
อ่ะมีท่าอะไรอีก คิวพร้อมค่ะอ่ะมาค่ะคิว cover ค่ะ
อ๋อผิดด้านผิดด้านอ๋อ
อ่ะ เสื้อปล่อยข้างหนึ่งเหน็บข้างหนึ่ง
โอเค ไหนพ่อย
ล้วงกระเป๋าหน่อย
ครับไบร์ทว่าไงครับ
นี่ ได้คือตอนนี้เขามาแรงมาก แฟนคลับก็คือแน่น ๆ วันนี้นะคะ เราก็เลยจะขอพาสาวๆ ที่เรียกว่ารักหนุ่มไบรท์เนี่ยไปดูความน่ารัก แล้วก็รู้จักตัวตนของเขาให้มากขึ้นในถามจริงตอบเร็วกับไบร์ท นรภัทรค่ะ
เป้าหมายไม่พุ่งชนครับ ไม่ติดครับได้หมดเดี๋ยวพี่ขับรถไปส่งชอบน้องๆชอบดูแลน้องๆ กลัวแบบกลัวความเหงาอ่ะเป็นคนขี้เหงา จีบก่อนพอชอบชาร์จเองครับเป้าหมายไม่พุ่งชนครับ ไม่ติดครับได้หมดเด็กกว่าแล้วกันนะเพราะตอนนี้ชอบเด็กครับ เพื่อนๆวงการแต่งตัวแบบเต็มๆอย่างเงี้ยมันแบบดูโตอะไรเงี้ยเราก็ชอบแบบเสื้อผ้าน่ารักน่ารักตัวเล็กๆเด็กๆอะไรเงี้ย ชอบดูแลครับเป็นคนชอบดูแลชอบให้ยิ่งเด็กๆอะไรเงี้ยเห็นแล้วแบบอุ๊ยเอ็นดูเดี๋ยวพี่ซื้อให้เดี๋ยวพี่ซื้อให้เดี๋ยวพี่เลี้ยงเดี๋ยวพี่เลี้ยงเดี๋ยวพี่ขับรถไปส่งอะไรงี้ใส่ take care ถ้าเป็นเมื่อก่อนชอบถูก take care เมื่อก่อนชอบคนโตกว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ไม่แล้วชอบน้องๆชอบดูแลน้องๆ อ้อนเก่งอ้อนเก่งผมเป็นคนติดอ้อนนะถ้าผมอยู่กับใครสักคนอะไรเงี้ยติดคอเคลียร์ยิ่งตอนนอนเนี่ยคือต้องแตะตัวไว้ตลอดอะไม่งั้นนอนไม่หลับเป็นคนกลัวมากกลัวต้องอยู่คนเดียวกลัวแบบกลัวความเหงาอะเป็นคนขี้เหงา อุ้ยแสนดีครับไม่ปากร้ายเอาจริงเป็นคนไม่ปากร้ายเป็นคนพูดตลกตลกเฉยๆเป็นคนไม่พูดหยาบด้วยไม่เสียงดังด้วยเป็นคนพูดแบบละมุนละม่อมใจเย็นที่สุดเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเนี่ยไม่มีใครเชื่ออีกแล้วเรื่องจริง ไม่บีน่ารักอ่ะน่ารักไม่บีชิวๆใช่ โอ้ลูกชายครับไม่อยากมีลูกสาวนะปวดหัวแน่นอนผมรู้สึกว่าโลกนี้มันโหดร้ายเกินไปอ่ะแบบนึกภาพว่าตัวเองมีลูกสาวแล้วถ้าลูกเราเจอผู้ชายไม่ดีล่ะถ้าลูกเราแบบไม่ทันคนขึ้นมาล่ะโดนหลอกล่ะมันจะเป็นยังไงล่ะ ยากว่ะ แต่ถ้าเลือกได้อยากเป็นลูกชายแต่ถ้าลูกสาวมาก็ไม่เป็นไรก็น่ารัก แมวผมไงผมไม่ใช่เสือคนชอบจำภาพผมเป็นเสือผมไม่ใช่ผมเป็นลูกแมวใช่ชอบอ้อนชอบอ้อนเขาเคลียร์เอาแต่ใจนิดนึง ในร่มแล้วกันครับผมเป็นคนขี้ร้อนไม่ชอบออกแดดรู้สึกว่าแดดประเทศเรามันแสบอะร้อนไม่ไหวอะไรเงี้ยร้อนไหมอะ บอกรักครับผมรู้สึกอะไรผมพูดเลยเมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้บางทีอ่ะถ้าเราไม่พูดอ่ะเราอาจจะไม่มีโอกาสได้พูดอีกแล้วก็ได้ในทุกเรื่องนะความรักสำหรับผมอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นแฟนกันหรือว่าเราต้องคุยกันมานานมากๆหลายเดือนหลายปีถึงจะเรียกว่ารักบางทีความรักมันอาจจะเกิดจากแค่วันเดียวก็ได้ถ้ามันรู้สึกอ่ะเพราะฉะนั้นความรักมันไม่ได้เกี่ยวกับเวลามันอยู่ที่ความรู้สึกถ้าผมรู้สึกปุ๊บผมจะพูดเลยถ้าเขาไม่รักก็เรื่องของเขาเราแค่อยากบอกเองเราไม่ได้อยากฟังคำตอบซะหน่อย
ชัดเจนร้ายๆกล้าวใจชอบ
ชอบไหม รักไหม
รัก
ไบร์ท นรภัทร
ไบร์ท
โอ้ถามเร็วตอบเร็ว
<laughs>
ใช้ได้ถือว่าใช้ได้นี่เขาไม่มีเวลาคิดคุณผู้ชมเราถามปุ๊บเขาต้องตอบปั๊บชอบไหม
ใช่ ชอบ
ต่อ
ชอบ
ไบร์ท
ชอบ
ชอบทั้งคู่เอาหมด
ชอบหมด นะ <laughs> ถามเร็วตอบเร็วไงคุณน่ะไม่ปล่อยให้คิดเลยอ่ะคือคุณผู้ชมอันเนี้ยเราถามแบบนี้จริงๆนะแบบที่คิวถามเดียคือถามแบบนี้แล้วที่เหลือเขาจะตอบอะไรนี่เราก็เลยได้เห็นตัวตนเต็มๆของเขาว่าเขาน่ารักขนาดไหน
ใช่ เป็นแมวเนาะอ่ะไงก็ฝากติดตามด้วยละกันครับไบร์ทห้างแตกนะครับหรือว่าคุณนอของเรานั่นเอง